เนื้อบริเวณใต้ต้นขาด้านในของเรานะคะ เริ่มให้เราวอร์มก่อนนะคะ เปิดสะโพกก่อนค่ะ นั่งชันเข่านะคะ ตัวตรงหลังตรงหายใจเข้า ดันฝ่ามือให้ติดพื้น ยกอกดันขึ้น ดึงคางขึ้น หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้ายกอกเชิดคางขึ้น หายใจออกกดคางชิดอก หายใจเข้า แล้วออกค่ะ จากนั้นหลังจากนั้นนะคะ เอามือขวาของเราจับไปที่ข้อเท้านะคะ เอาฝ่าเท้าของเราแตะไปที่บริเวณข้อศอกด้านในนะคะ ใช้มือด้านขวาโอบค่ะ ประสานมือ interlock ถ้าได้นะคะ หายใจเข้า เดินเท้าเข้ามาหนึ่งฝ่าเท้าค่ะ ดันอกเราให้ใกล้กับหน้าแข้งของเรานะคะ ยกอกยืดขึ้น ให้รู้สึกว่าเรากำลังยืดกล้ามเนื้อบริเวณใต้ต้นขาด้านในนะคะ ค้างไว้ ห้าลมหายใจ เมื่อเรายืดหยุ่นดีแล้วหลังตรงแล้วค่อยๆสไลด์ขาออกไปค่ะ เหยียดขาซ้ายให้ ติดพื้นนะเฟกปลายเท้าตั้งขึ้น ด้านหลังเข่าให้ติดพื้น ยืดตัวตรงหลังตรง ถ้าหลังเราเอนมาด้านหลังนะคะ หายใจเข้าค่อยๆดันอกไปด้านหน้าค่ะ เช็คให้หลังของเราตรง เช็คข้อเท้าของเราด้วยนะคะ ให้หน้าแข้งของเราขนานกับหน้าอกนะคะ ข้อเท้าฝ่าเท้าของเราไม่ตกลงนะคะ อยู่ในระนาบเดียวกันกับหัวเข่า แล้วหนึ่งคลายค่ะ ต่อไปสลับข้างค่ะ ชันขาซ้ายขึ้นมา หรือจะชันสองข้างขึ้นมาช่วยก่อนนะคะ แล้วเอาฝ่าเท้านะคะ แตะไปที่ข้อศอกด้านในค่ะ โอบแขนซ้ายอ้อมไปด้านหลังเข่าดันอกยกขึ้น ดันลำตัวยืดขึ้นให้ตรงค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวยืดหลังให้ยาวๆ แล้วค่อยๆเดินเท้านะคะ ออกไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตรงค่ะ ขาด้านนี้มันจะคอยตกนะคะ ค่อยๆใช้แรงข้อศอกของเราดึงขึ้น ดันอกกับ หน้าแข้งของเราให้ชิดติดกัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดหลัง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆดึงผ่อนไปที่บริเวณกล้ามเนื้อใต้ต้นขาเส้นเอ็นใต้ต้นขาหนีบของเรา หายใจเข้าให้ลึกๆค่ะ หายใจออกให้ยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกแล้วยืดค่ะ ดันอกกับหน้าแข้งของเราให้ชิดติดกัน อีกหนึ่งลมหายใจ แล้วคลายค่ะ โอเค ชันเข่าสองข้างขึ้นมา แทบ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  โอเค เราจะวอร์มเปิด กล้ามเนื้อใต้ขาหนีบกันอีกท่าหนึ่งนะคะ ให้เราใช้ข้อศอกด้านขวานะคะ สอดลอดไปนะคะ สอดหัวไหล่เข้าไปลึกๆนะคะ เอาฝ่ามือแตะพื้นไว้ ยก จิกปลายเท้านะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่ง มือซ้ายจับด้านนอกขอบเท้า หายใจเข้าหายใจออกค่ะ ค่อยๆเปิด ค่อยๆยืดไปนะคะ5 ครั้ง 4 3 2 แล้ว 1 ค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิม เอาข้อศอกของเราหัวไหล่ของเราลอดไปใต้ต้นขานะคะ ฝ่ามือดันพื้นไว้ เปิดสะโพกด้านซ้ายขึ้นนิดๆแล้ว ให้เรายืดเข่าขึ้นลง 5 4 3 2 แล้ว 1 คลายค่ะ ทับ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  วอร์มต่อไปนะคะ งอเข่าขวาเข้ามานะคะ เอามือประสานจับไปที่ฝาขอบเท้า สันขอบเท้าด้านนอก กางข้อศอกออกด้านนอก หายใจเข้ายืดหลังให้ตรง ดันหลังมาด้านหน้า ให้ลำตัวให้หลังเป็นเส้นตรงค่ะ แล้วค่อยๆดึงฝ่าเท้าเข้ามาที่จมูก ศีรษะตั้งตรงนะคะ หลังตรง แล้วคลายค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ประสานมือค่ะ ล็อกค่ะ ให้สันขอบเท้าของเราอยู่ที่บริเวณ ล็อกของฝ่ามือ หายใจเข้าดึงฝ่าเท้าขึ้นมาใกล้กับจมูกค่ะ ด้านอกยืดขึ้นให้ตรงขมวท้องเข้าไปแล้วยืดหลัง แล้วหนึ่งค่ะ คลาย เซตที่ รอบที่2เราจะยกขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ ประสานมือหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆยกขึ้นมาถึงหน้าผากนะคะ ดันอกกับต้นขาชิดติดกัน ค่ะ ใช้แรงนะคะ แรงแขนของเราดึงฝ่าเท้าเข้ามาหาลำตัว เพื่อที่เราจะเปิดเส้นด้านในของต้นขา คลายค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ ไปตามลมหายใจของเรานะคะ ไม่ over stretching ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกแล้วค่อยๆยืดเหยียดค่ะ ไปตามความสามารถของเรา ฝึกแล้วไม่บาดเจ็บนะคะ ระหว่างที่ยืดรู้สึกว่าเราใช้ลมหายใจลมปราณของเราผ่อนคลายไปทั่วๆร่างกาย แล้วคลายค่ะ โอเค หายใจเข้ายืดค่ะ หายใจออกพับลำตัวมาด้านหน้า forward bend ตามองไปที่ฝ่าเท้าก็ได้นะคะ ถ้าศีรษะเราไม่ถึงที่พื้นไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆยืดหลังออกไปให้ยาวๆ หรือจะจับที่บริเวณ ฝ่าเท้าของเราด้านบนนะคะ ผลักเข้ามาหาลำตัว แล้วก็ดันฝ่าเท้าออกไปให้เกิดแรงต้านระหว่างกัน เพื่อให้เส้นใต้น่องของเรายืด แล้วคลายค่ะ หายใจเข้ายืดค่ะ หายใจออก หายใจเข้า แล้วออกค่ะ อันนี้ชันเข่าสองข้างนะคะ เราจะมาเข้าท่าเต่าแล้วนะคะ โอเค เหยียดสองแขนมาด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก ค่ะ ยืดกล้ามเนื้อหลัง วอร์มกล้ามเนื้อบริเวณข้อต่อสะโพกอีกครั้งหนึ่ง 5 4 3 2 แล้ว 1 ค่ะ หลังจากนั้นเราใช้มือขวานะคะ ลอดเข้าไป ค่ะ สอดหัวไหล่ สอดหัวไหล่เข้าไปให้ลึกๆนะคะ โอเค แล้วจับ ยึดไว้ ฝ่ามือวางติดพื้นนะคะ หายใจเข้ายืดค่ะ ขาไม่กว้างมากเกินไปนะคะ อยู่ประมาณช่วงสะโพกของเรา เพราะว่าถ้าเรา แยกขามากนะคะ มันจะทำให้เราไม่ค่อยได้ยืดกล้ามเนื้อบริเวณใต้ขาหนีบ แต่อันนี้ก็ให้ดูตามความยืดหยุ่นของแต่ละคนเลยนะคะ ค่อยๆดันก้นถอยไปด้านหลังทีละนิดทีละนิด แล้วพับลำตัวมาด้านหน้า พร้อมกับค่อยๆสไลด์ส้นเท้าของเราออกไปนะคะ ยืดออกไป ค่ะ ค่อยๆลดแขน ลดลำตัวพับลงค่ะ เท่าที่เรายืดนะคะ ไปตามแรง ความยืดหยุ่นของเรานะคะ ไม่ฝืนร่างกาย เราไม่จำเป็นต้องพับลำตัวลงไปจนแบนติดพื้นนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเส้นใต้น่องแล้วก็เส้นใต้ขาหนีบของเราสองข้างกำลังถูกยืด หายใจเข้าหายใจออก ใช้ลมหายใจออกของเราผ่อนไปที่ใต้ต้นขาสองข้างนะคะ ถึงแม้อยู่ในท่าพับตัวนะคะ อย่ากั้นลมหายใจพยายามหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาวๆ แล้วหนึ่งค่ะ หงายฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่งก่อนค่ะ แล้วค่อยๆสอดมือค่ะ รอดกลับมา โอเค ใช้มือช้อนเข่าสองข้างเข้ามา กอดเข่าชิดอกแน่นๆ ยืดหลัง ไปค่ะรอบที่2ค่ะเหมือนเดิม นะคะ หงายฝ่ามือค่ะสอดลอดเข้าไปลึกๆค่ะ เดินแขนของเรายืดฝ่ามือไปให้สุดแขนตึงนะคะ ให้เราชันเข่าก่อนถ้าใครรู้สึกว่าเราอยู่แค่นี้ตึงมากแล้วนะคะก็ค่อยๆพับลำตัวไปด้านหน้างอเข่าช่วยไปก่อนนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลองค่อยๆสไลด์ก้นของเราถอยไปด้านหลังพร้อมกับยืดขาออกไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆไว้ อีก3ลมหายใจ ถ้าตึงมากไม่ฝืนนะคะไม่ยืดเหยียดขาไปจนตรงนะคะงอเข่าช่วยไว้ แล้วหนึ่งค่ะหงายฝ่ามือคลายกลับมาค่ะ โอเค เอามือช้อนใต้เข่าค่ะกอดเข่าชิดอก หายใจเข้ายืดลำตัวยืดหลังค่ะ คลายขา อีกรอบสุดท้ายนะคะไปค่ะ ขากว้างเท่าช่วงสะโพกพอสังเกตว่าถ้าเราแยกขากว้างมันก็ได้เหมือนกันเราก็จะพับตัวได้มากขึ้นนะเอาที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขในการยืดเหยียดเนาะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆพับลำตัวมา เห็นไหมคะเราทำขากว้างเราก็พับไปได้มากขึ้นคราวนี้ความตึงของเส้นใต้ต้นขาก็ให้เราเช็คดูถ้าฝึกใหม่ก็ให้อยากแยกขาให้แยกขาให้กว้างเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะพอเราฝึกไปนานๆแล้วก็ทำขาแคบลงค่ะใช้การดันก้นยืดไปด้านหลังนะคะดันอกมาด้านหน้าให้หลังตรงค่ะใบเท้าพยายามเฟกตั้งขึ้นนะคะ แล้วหนึ่งค่ะหงายฝ่ามือก่อนค่ะ งอเข่า ค่อยๆใช้มือดันพื้นขึ้นมาทีละข้างค่ะโอเคแล้วรวบเข่าชิดค่ะ